ใครคือมนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวแห่งแสงสว่างเป็นบุตรคนโตของพระบิดา พวกเขาคือพี่ใหญ่ของพวกเรา พวกเขามีอายุมากกว่าพวกเรา พวกเขาคือสิ่งมีชีวิตที่มาจากดวงดาวอันไกลโพ้น พวกเขาเป็นนักปรัชญาและครูทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการและสมบูรณ์มากขึ้น พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เติมเต็มภารกิจโซล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขาคือสัตภาวะที่รู้กฎของพระวิญญาณและสสารมากขึ้น พวกเขาคือผู้ที่ก่อนที่เราเชื่อว่าเป็นทูตสวรรค์หรืออัครเทวดา พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ช่วยให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในจักรวาลวิวัฒนาการ พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เติมเต็มบทบาทอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้ส่งสารแห่งสวรรค์ พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่นำความสว่างใหม่มาสู่ความรู้ของสิ่งต่างๆ พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำตามพระประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้สร้าง พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีปัญญามากขึ้น มีความรู้มากขึ้น และสมบูรณ์มากขึ้น พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นมนุษย์ในสมัยก่อนของโลก พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ปฏิบัติตามการทดสอบของตนด้วย พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่กลับสู่โลกเพื่อรวมกับหนึ่งและปฏิวัติ พวกเขาเป็นนักสู้ทางสังคม ผู้พิพากษา และผู้ปลดปล่อย พวกเขาเป็นนักปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ในระนาบจิตวิญญาณและระนาบวัตถุ พวกเขาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติที่ไม่มีที่สิ้นสุดของจักรวาล พวกเขาเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สร้างโลกของจักรวาลอันกว้างใหญ่ ความคิดและสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดวิวัฒนาการและปฏิวัติ และพระคริสตเจ้า พระบุตรของพระบิดา ผู้ทรงพระชนม์ อัลฟาและโอเมกา ผู้ทรงสัตย์ซื่อและสัตย์จริง พระองค์ผู้ที่ไม่เคยตายและไม่มีวันตาย ทรงเป็นและจะเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล พื้นที่และมิติของดวงดาวอนันตจักรวาล